ส่งลูกเสร็จแล้วค่ะยังเช้าอยู่เลย แต่ว่าแม่หน้าโทรมสุดๆเลยอะค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะขอแวะมาทำหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ และวันนี้เราอยู่ที่ VME Clinic ค่ะ
ที่ VME Clinic จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้า สะดวกสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งส่งลูกเสร็จมากๆเลยค่ะ แต่อย่าลืมโทรมาจองก่อนนะคะ คลินิกก็หาง่ายมากค่ะ เลยทางไปเขารังนิดเดียว ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จะมีที่สวยๆแบบนี้อยู่ติดริมถนน เข้ามาที่จอดก็กว้างขวางมาก การตกแต่งภายนอกก็เก๋แล้ว เราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเก๋ขนาดไหน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรบกวนเชิญเปลี่ยนรองเท้าด้านนี้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นคลินิกความงาม แต่ความสะอาดไม่เป็นรองนะคะ ที่นี่มีมาตรการเช็ค ตรวจและทำความสะอาด เปลี่ยนรองเท้า เพื่อให้ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการ มั่นใจได้เลยว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ การตกแต่งภายในก็ดูแตกต่างจากคลินิกเสริมความงามทั่วไป เพราะมีสไตล์การตกแต่งที่ unique ที่สำคัญไม่ได้หวานจนเกินไป คุณผู้ชายก็สามารถมาใช้บริการได้ เป็นการตกแต่งที่เลือก matching สีและ element ได้อย่างลงตัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจนไม่ทราบว่าวันนี้คุณเจนกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ช่วงนี้เจนหน้าโทรมมากเลยอะค่ะ
คุณเจนมาถูกที่แล้วค่ะที่นี่นะคะสามารถดูแลคุณเจนนะคะได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะที่นี่นะคะก็จะมีนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นทรีทเมนต์นะคะฟิลเลอร์ร้อยไหมโบท็อกหรือว่าเลเซอร์นะคะตัวนี้นะคะสามารถดูแลให้ครบเลยค่ะ
ที่ VME จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำและปรึกษาเรื่องทรีทเมนต์ต่างๆ แต่ถ้าเป็นการทำหัตถการพวกโบท็อกซ์ร้อยไหม จะทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นค่ะ ทรีทเมนต์ที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะมาก เรียกว่าตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาผิวเลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเจนจะทำ V-Bright ค่ะวันนี้
อืมได้เลยค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณเจนรอน้องเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะคะเดี๋ยว
มุมนั่งรอทรีทเมนต์ของที่นี่สบายมากเลยค่ะ เพราะใช้เก้าอี้ Lazy Boy เรียกว่านั่งนั่งไปเกือบหลับเลยค่ะ และยังมีชากาแฟและขนมคอยบริการด้วยนะคะ บางวันก็มีเค้กพิเศษ แต่วันนี้เราได้ชิมเป็นขนมเปี๊ยะเจ้าอร่อยค่ะ
ขออนุญาตค่ะคุณเจนเชิญห้องทรีทเมนต์ได้เลยค่ะ ค่ะ
โอ้ที่นี่ไม่มีห้องรวมเหรอคะ
ไม่มีค่ะที่นี่จะเป็นห้อง private หมดเลยค่ะ
อย่างที่น้องบอกนะคะ ที่นี่มีความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะเป็นห้องทรีทเมนต์แยกหมดเลยค่ะ แต่ละห้องก็ออกแบบได้ดีเหมาะกับทรีทเมนต์และหัตถการที่แตกต่างกัน อุปกรณ์ที่นี่คือแน่นและใหม่มากเลยนะคะ ได้ข่าวว่า Import มาเป็นตัวที่ดีที่สุดทั้งนั้นเลยค่ะ คราวนี้ก็ได้เวลาที่เราทำทรีทเมนต์ V-Bright ที่เราเลือกไว้แล้วค่ะ เห็นน้องใช้เครื่องมือเยอะแบบนี้ อยากแอบบอกว่าหลับไปตั้งแต่ที่น้องล้างหน้าให้แล้วค่ะ พนักงานที่นี่เรียกว่ามือนิ่มสุดๆไปเลยค่ะ
ทำทรีทเมนต์เป็นยังไงบ้างคะคุณเจน
โอเคมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญได้แอบหลับแป๊บหนึ่งโอ้โฮ refresh สุดๆไปเลยค่ะ
อืม
อันนี้รู้สึกเหมือนแบบหน้าเนียนๆมีรองรองพื้นให้หรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
อ๋อหลังจากทำทรีทเมนต์นะคะเราจะมีตัวเซรั่มสูตรเฉพาะพิเศษของ
ใช่ค่ะ
VME ตัวนี้ให้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวกันแดดค่ะตัวนี้บางเบาเหมาะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าเป็นกันแดดแบบมี tint นิดหนึ่ง
ใช
ถึงวัน่ที่เราไม่แต่งหน้าอย่างงี้ก็ยังดูโอเคอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ เนียนมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
นี่เลี้ยงดีมากเลยนะคะ ทำหน้าเสร็จแล้วยังให้กินขนมต่อ
<laughs> เดี๋ยวดื่มน้ำสักนิดก่อนกลับนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเลย แม่ก็ไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปรับลูกต่อได้แล้วล่ะค่ะ ไปก่อนนะคะ